คำราชาศัพท์ที่เป็น ศัพท์ในวังอะ พูดภาษาศัพท์ในวังก็แล้วกัน เพราะจริงๆเนี่ยคำสุภาพเนี่ยนะก็อีกเรื่องหนึ่ง เจ้าชั้นสุดท้ายที่ใช้ราชาศัพท์ได้คือหม่อมเจ้า สูงสุดก็คือพระมหากษัตริย์ใช่ไหมลูกลำดับที่สองคือสมเด็จพระบรมก็จะมีสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมราชินีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสมเด็จพระบรมราชกุมารีนี่คือชั้นสองเนาะสามก็คือสมเด็จเจ้าฟ้า สี่คือพระองค์เจ้าแถมสมเด็จพระสังฆราชด้วยพระสังฆราชเป็นพระแต่ใช้ราชาศัพท์เทียบชั้นพระองค์เจ้าเนาะและชั้นสุดท้ายที่ใช้ราชาศัพท์คือหม่อมเจ้าถ้าเป็นหม่อมราชวงศ์กับหม่อมหลวงใช้คำสุภาพแบบธรรมดาแล้วเข้าใจไหมลูกสมมติหม่อมราชวงศ์เดินมาเสด็จได้ไหมลูก ไม่ได้หม่อมราชวงศ์เสด็จไม่ได้หม่อมหลวงเสด็จได้ไหมลูก ไม่ได้แต่หม่อมเจ้าเสด็จได้ไหม ได้เข้าใจไหมลูก ทันไหมลูกหม่อมเจ้าเสวยได้ไหม ได้แต่หม่อมหลวงเสวยได้ไหม อ่ะเข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังนะต่อไปลูกเรามาดูข้อที่สิบสองลูกรัก ข้อใดเป็นประโยคข้อใดเป็นประโยคที่รักจ๋าพร้อมหนึ่งสองสามประโยคเป็นยังไงที่รักจ๋าจดสูตรเลยลูกประโยคประธานกริยาอ่านแล้วรู้ว่าใครทำอะไรประโยคประธานกริยาอ่านแล้วรู้ว่าใครทำอะไร ระวังที่ซึ่งอ่านด้วยโดยเพื่อเมื่อไว้ตามมาเมื่อไหร่คือส่วนขยาย ระวังที่ซึ่งอ่านด้วยโดยเพื่อเมื่อไว้ตามมาเมื่อไหร่คือส่วนขยาย